ยอดผลิตรถยนต์เดือนตุลาทั้งหมด
ค่ะ
เท่าไหร่แสน
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ คันค่ะ
เพิ่มขึ้นหรือลดลง
อันนี้ลดลงจากเดือนตุลาคมปีที่แล้วร้อยละ สองจุดสองสี่ ด้วยกันค่ะ
แล้วเวลาผลิตเนี่ยเขาผลิตแล้วก็ขายในประเทศก็ส่งออกไปไง
ใช่ค่ะ เวลายอดของการผลิตเนี่ยนะคะอ่ะยอดของการผลิตเพื่อส่งออก อันนี้ยังคงลดลงค่ะอาจารย์คะร้อยละ
เออ
สิบเก้าจุดหกห้า ค่ะ
ตอนนี้เดือนผลิตเพื่อส่งออกเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสาม คัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าขายในประเทศค่อยชั่วหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายในประเทศได้ทั้งหมดกี่คันล่ะเดือนตุลา
คือ ของเดือนตุลาเนี่ยนะคะสำหรับยอดขายรถยนต์ภายในแปด
แปดหมื่น
เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าคันด้วยกันค่ะอาจารย์คะ
อืม
อันนี้เป็นยอดขายรถยนต์ที่เวลาเราดูเราต้องดูยอดผลิตแล้วก็ยอดขาย
โอเค คือผลิตเพื่อส่งออกกับผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศ
ใช่ค่ะ
เออเขาก็บอกว่าสถานการณ์โดยรวมมันดีขึ้น
ค่ะ
นะแต่ว่าก็ยังเป็นลักษณะที่ถ้ายอดรวมอาจจะยังยอด
ไม่ไม่เท่ากับปีที่แล้ว
ใช่ใช่คือขณะนี้เวลาเราพูดถึงว่าดีขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
คือดีขึ้นแต่ที่มันแย่มาก
ค่ะ
อันนี้ขอให้เข้าใจอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ก่อนจะดีขึ้นจริงๆเนี่ยต้องพ้นปีหกสี่ไปเลยอันนั้นถือเอาดีจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะเราระดับเศรษฐกิจระดับการผลิตอะไรเนี่ยมันไปเข้าไปก่อนโควิด
ค่ะ
เหมือนกับท่องเที่ยวดีขึ้นนะมีเมื่อก่อนมีผู้มีผู้มาพักโรงแรมศูนย์คนตอนนี้มาพักโรงแรมห้าร้อยคนดีขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่อันนี้เป็นตัวเลขที่สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์